บ้านช่างหัวเขาดำเนินธุรกิจหลักคือบริการรับสั่งทำหัวสัตว์และเขาเทียมจากเรซินไฟเบอร์กลาสหรือซิลิโคน นอกจากนี้ยังผลิตพวงกุญแจของฝากของที่ระลึกจากเรซินในรูปแบบต่างๆมากมาย จากที่ดำเนินงานมากกว่า 5 ปีจนมีประสบการณ์และลูกค้าเริ่มรู้จักมากขึ้นยอดการสั่งซื้อจึงเพิ่มมากขึ้นตามลำดับเพราะสามารถออกแบบและผลิตสินค้าได้ตามแบบของลูกค้าได้เป็นอย่างดีผลิตในหลายรูปแบบหลากสไตล์ บ้านช่างหัวเขาตั้งอยู่เลขที่ 139 หมู่ 1 ตำบลหอคำ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ Facebook ณัฐรส วงศ์เจริญ โทร 080 089 1767